เมนูนึ่งปลาครับวันนี้เย็นนี้โอ้โห
ว้าว
ว้าวน่ากินมากเลยทุกท่าน นี่พี่น้อง มาได้เวลาแล้วครับผม ไปจัดกันเลยครับเดี๋ยวจะ มืดค่ำเนาะ
เลิศๆจ้ะพี่น้อง
ผักแล้วก็ปลาตัวงามเนาะ
เป็นตะหวานคักผักก็ได้ เอาจับนะ
เดี๋ยวมันหักเนาะ
เอาตะหลิวเข้าไปใส่
โย่
โอ้
โอ้ระวังน้ำร้อน
โอ้
ระวังน้ำร้อนดาด
วิส
จับผักไปด้วย
<laughs> เกือบไม่ได้กิน
นี่ครับ ปลาตัวงามกับแจ่วปลาแดกปลาร้าอะไรวันนี้ เมนูเย็นนี้เนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข
สวัสดีค่ะ
อีสาน ไทโส้ครับผมวันนี้เมนูกับข้าวของเราก็จะเป็น นึ่งปลาเนนเนาะ
หนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง แมน
แซ่บๆเลยกับ
พร้อมกับแจ่วมะกอกจ้ะพี่น้อง
ผักกาดเนาะ
แมนจ้ะ
แล้วก็แจ่วปลาร้า
หนึ่งปลาตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง
ลงมือกินกันเลยครับผม เดี๋ยวมันจะ เด็ดเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาเปิดน้ำ แต่เปิดน้ำมันเสียงอาจจะดังเนาะ
โอ้ โหยังร้อน
อายทวนๆแล้วพี่น้อง
นัว นัวเข้าไปในเนื้อเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยังมักไว้2 มื้อ
2 วัน 2 คืน
2 วัน 2 คืนจ้ะพี่น้อง ใส่ใน2 ฟิตเด้อจ้ะพี่น้องคำว่าใส่ใน2
เนาะ
ฟิตมันสิเป็น ปลาส้มปลาแดกได้เนาะแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเราต้อง
กำลังดีเลย
แม่น แจ่ว
แจ่วปลาร้า
เลิศ
เมนูมื้อเย็น เมื่อวานก็ปลาเหมือนกัน
ฮะ เมื่อวานปลาทู
ปลาเหมือนกัน
ตำถั่ว วันก่อน ปลา
เดี๋ยวนี้ปลาหมอคางดำกำลังเป็นกระแส คางดำ
อยากไปหาเนาะ บ่ได้
ปลาพวกนี้มันทำลายเขาว่า
ทำลายอะไร
พืชผักแล้วก็พวกกุ้งปูปลาอะไรอย่างนี้มากินกุ้งปูปลา กุ้งหอยปูปลานี่
มันเกิดได้แพร่พันธุ์หลายๆ
ใช่มันแพร่อะไรเยอะอีก
แพร่เร็ว
ทำลายระบบนิเวศแล้ว
แม่น
มันทำลาย
คล้ายๆปลานิลเนาะ แม่นบ่
ปลานิลกินพืช
บ่ มันคล้ายๆปลานิลบ่ โตมันน่ะ
ตัวเหมือนปลานิล
เขาเจ้าไปจับอยู่
พี่น้อง ออกข่าวอยู่เนาะ
แม่น บึงมักกะสันเนาะ
บอก
งูกลางไปจับ
มันนอกน้ำ มันนอกน้ำ น้ำดำครับ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้จับแล้ว เป็นตาสะออนเนาะ
มันเจอน้ำดำมันนอกน้ำ
คันแม่นบ้านเฮาก็คือปลาหยังก็ ปลาบืน
บ่
ฮะ ไม่ใช่ปลาบืนนะ เออ ผงาบผงาบเออ
ไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้า
มันเหย้าอ่ะ ป๊าดพี่น้อง แจ่วข่อย เลิศ
สุดยอดเลย ทีเด็ด
เนื้อนัวคัก
ปลาลวกผักจิ้มแจ่ว นี่แหละเนาะ เมนู ร้อนๆ เลยพี่น้อง อายขึ้นทุนๆ หน่อย แซ่บ อร่อย อร่อยเมนูวันนี้
นัวดีนะ
นัวลึก
<laughs> นัวลึก
นัวลึก แซ่บพี่น้อง
บ่ต้องจ้ำแจ่วก็ได้พี่น้อง มันจะนัวทุกอณูเลย
นึ่งกับผักกาดขาวเนาะ ขอทานได้แล้วนะ กินข้าวเยอะๆ เจริญอาหาร
เนื้อมันหลาย มันตัวอวบ อวบๆ เลย
ตัวนี้อ้วนดี
เนาะ
ปลามันอ้วน
สมุนไพร
มาเลยครับผม พี่น้องป้องปาย ใผที่ยังบ่ทันกินข้าวเนาะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กับจารย์สุข บรรยากาศ
กินพุงมันน่ะ
เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในกรุงเทพฯ เนาะ
สิเป็นไข้เป็นหนาว
มันจะเป็นไข้เลย อากาศเปลี่ยนแปลง หลังจากเลิกงานที่เรารัก เราก็มาทำกับข้าวกับปลากิน ก็ประมาณนี้แหละเนาะ พุงปลา อะไร
หนูแล่น
หนู สุดยอด
นัว ผ้าเราไม่มี
กาด
ม่วนผักพี่น้อง
ผักกาดขาว เข้ากันดี
ผักกาดหวานค่ะ
สุดยอด สมุนไพรเน้นๆ เกลี้ยงตับเรียบร้อยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย โอเคครับผม คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์สุขกับแม่ไพวาชาแนลก็จะขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้อาจารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ